สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ช่อง V33 นะ แล้ววันนี้ครับมาอยู่กับผมนะคิมจากช่อง V33 นั่นเองครับ คลิปวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิป Reaction และความรู้สึกหลังดูนะ ตัวอย่างเกมนะครับผมฝีมือคนไทยอย่างเกม TheVerse นั่นเองนะครับ และคลิปวันนี้จะเป็นคลิป Review แล้วก็ Reaction แรกของผมด้วยนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง V33 ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อเสนอแนะหรืออะไรก็ลงในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ถือว่าใช้ได้เลย โอ้
อะไรกันเนี่ย
เมื่อทุกชีวิตถูกลิขิตด้วยตัวอักษร
นั่นอะไรนั่นนางเงือกเหรอ
โลกแห่งนี้จึงถูกสร้างจากคำกลอน ที่กำลังแตกสลาย
แล้วทำไมต้องเป็นผมด้วยอ่ะ
อยู่ที่ไหนสักแห่ง สมุดแห่งคำกลอน
หรือว่าทั้งหมดนี่ ถูกเขียนไปแล้วเหรอ
ไม่ว่าใครก็อยากจะลิขิตชีวิตตัวเอง เจ้าเองก็ไม่ต่างจากข้าหรอก
โอ้โห
หากโลกไร้ซึ่งบทกลอน พวกเรา ก็เป็นเพียงตัวอักษร ไร้ลมหายใจ
ว้า สวยแล้วสิ
อ๋อ
เฮ้ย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 
โอ้ถือว่า <laughs> น่าสนใจนะน่าสนใจกับสำหรับแบบ teaser trailer ตรงนี้นะ ก็เป็นเท่าที่ผมมาก็เป็นฝีมือของมหาวิทยาลัยใช่ไหมเนี่ย เป็นฝีมือของมหาวิทยาลัยศิลปากรเนาะกับ คณะโบราณคดีของศิลปากรต่างๆนะครับ ถือว่าน่าสนใจเดียวทำเกมมาในรูปแบบของวรรณคดีไทยนะ ถ้าดูจากตรงนี้น่าจะเป็น ของสุนทรภู่ ก็ถือว่าน่าสนใจครับ เพราะว่า ก็ เรียกได้ว่าไงดี คือในแบบที่เราเคยเรียนมาเนาะแบบบางที ถ้าเกมเนี้ยมาทำมาเป็นแบบสื่อการสอนด้วยผมว่าดีมากเลย เพราะว่าถ้าสมมุติแบบผมว่าหลายๆคนที่เคยดูคลิปเนี้ยมันต้องมีบ้างแล้วที่แบบเชื่อเราเรียน กรพวกนี้กับภาษาไทยพวกนี้ทำไมนะแล้วแบบเราเรียนไปเราก็ไม่ได้ใช้ นะครับเรียนไปแบบเรียนไปให้มันจบๆอะแต่พอมันเป็นเกมอย่างเงี้ยผมว่ามันเพิ่มแบบ ความอยากรู้ของเด็กนะครับแล้วก็ผมว่าพวกเราเองก็น่าสนใจแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยว ผมมีเตียงนึง เสียงของตัวผู้ชายผมรู้สึกว่าผมว่าต้องรอดูตัวเกมเต็มอะผมว่าเสียงน่าจะทำมาได้ ดีกว่านี้ ผมว่าเสียงเขาเหมือนไม่ได้ใช้ไมค์จริงๆอัดอะ เสียงคนอื่นดูดีหมดเลยฮะแต่ว่าเสียงของเสียงนางเงือกอะไม่รู้ว่าเสียงผู้หญิงอะน่าจะเป็นเสียงนางเงือกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะหรือไม่รู้เสียงคนเล่าอะ คือเขาอะเหมือนอัดมาดีมากแต่ว่าทีเนี้ยพอเป็นเสียงผู้ชายมันเสียงมันดูแบบอมเสียงมันดูแปลกๆต้องมารอดูเกมเต็มฮะแต่ถือว่ากราฟิกไม่ได้ขี้เหร่เลยนะผมว่าสวยนะครับยิ่งถ้าบอกว่าเป็นเกมคนไทยแล้วคนก็บอกโอ้ นะเรามีเกมคนไทยที่จริงทำดีๆมาเยอะมากเลยนะเราก็มีอย่างล่าสุดก็จะเป็นอะไรนะ Home Sweet Home นั่นก็กราฟิกสวยแล้วก็เนี่ยพอมาเป็นเกมนี้ มาเป็นแนว วรรณคดีไทยสุนทรภู่นะครับก็น่าสนใจกราฟิกหลายๆอย่างถือว่าสวย แต่ ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะตรงที่
อะไรกันเนี่ย
เนี่ยเสียงในเยหนึ่งอะใช่
เมื่อทุกชีวิตถูก
แล้วก็ ตัวผู้ชาย มัน พอเราเป็นใส่ชุดแบบชุดฮูดอะของโลกสมัยนี้ครับแล้วพอมาอยู่ในแบบ วรรณคดีอะอยู่แบบอันเนี้ยมันดูแบบแตกต่าง มันดูแปลกอะ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่สำหรับผมว่ามันดูแปลกพอสมควรต้องมาดูว่าพอในอินเกมแล้วเราเล่นจริงๆอะมันจะดูไม่ได้ขัดขนาดนั้นไหมแต่ถ้าเท่าที่ดูตอนนี้ผมยังรู้สึกขัดอยู่นะกับตัวผู้ชายที่2จุดแล้วนะ2จุดละแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้กราฟิกสวยตรงนี้เป็นที่เขามาเจอ เนี่ยมันดูแปลกไหมมันดูแปลกไหมคือแบบ คือเราอยู่ในแบบในยุควรรณคดีอ่ะเราน่าจะอยู่มันน่าจะเหมือนเราหลุดไปในอยู่ในยุคโบราณนะครับเนี่ยเหมือนเราเข้าไปหลุดอยู่ในยุคโบราณอ่ะแล้วเราไหมแต่ว่าชุดเราแบบ ไม่ดูแปลกตา <laughs> ไม่รู้สิสำหรับผมนะแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ดูแปลกก็ได้นะ
อยู่ที่ไหนสักแห่ง สมุดแห่งคำกลอน
เนี่ยแต่กราฟิกสวยนะเนี่ยนะกราฟิกสวยมาก
หรือว่าทั้งหมดนี่
เนี่ยนะแต่เสียงผู้ชายทุ้มเหมือนอมอ่ะเสียงอมไปนิดนึง
ถูกเขียนไปแล้วเหรอ
แล้วก็เกมนี้เท่าที่ผม ได้ยินมาคือเป็นแนว แอคชั่น
ไม่ว่าใครก็อยากจะลิขิตชีวิตตัวเอง
แนวแอคชั่นผจญภัย
เจ้าเองก็ไม่ต่างจากข้าหรอก
ซึ่งถือว่าน่าจะเปิดโลกใหม่นี่ผีเสื้อสมุทร ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย ตัวนี้เป็นพวกน่าจะเป็นพวกผีสางต่างๆนะถ้าใครได้แบบเคยดูแบบ
หากโลกไร้ซึ่งบทกลอน
วรรณคดีเนี่ยมาดูหลุดไปนิดนึงจริงๆแต่นางเงือก the best
พวกเราก็เป็นเพียงตัวอักษร ไร้ลมหายใจ
<laughs> นางเงือกนี่ the best <laughs> อันนี้น่าจะอันนี้เป็นม้าดินมังกรใช่ไหม ก็ดูแบบ
สวยแล้วสิ
มันก็ดูแปลกกว่านิดนึงเพราะว่าแบบ อะไรนะปกติเราเห็นแบบม้าดินมังกรอาจจะมีแบบอันนี้หนึ่งอันนี้มันดูเหมือนเป็นมังกรออกจีนๆนิดนึงอ่ะ มันดูเป็นม้ามันดูเป็นม้า ผสมมังกร แล้วก็มีปีกด้วยอ่ะแต่ม้าดินมันก็มีปีกใช่ไหม เนี่ยมันมีเกล็ดอ่ะม้าดินมังกรมันจะมีแบบเกล็ดอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ ก็ดูออกแบบได้ดีฮะได้ออกแบบได้ดีผมว่าเกมเนี่ยมันดีกับทุกอย่างเลยเว้ยที่ตอนนี้เท่าที่ดูมาเกมมันอยู่ในระดับที่ว่าอู้ฝีมือคนไทยทำได้ในระดับนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยแต่ว่า ผมติดอย่างเดียวจริงๆนิดเดียวเลย ตัวผู้ชาย นะ โอ้ตัวผู้ชายนิดเดียว ถ้าเราดูว่า in game มันอาจจะมีเปลี่ยนเสื้อเนาะเพราะมันเป็นแบบแอคชั่นผจญภัยผมว่าเขาก็น่าจะมีเปลี่ยนเสื้อแหละให้มันดูมีความหลากหลายมากขึ้นอ่ะอาจจะมี skin แบบพระอภัยมณีก็ได้ <laughs> skin แบบสุสาครอะไรอย่างงี้ <laughs> นะผมว่าแบบมันก็น่าจะต้องมีแหละ ตอนนี้มันยังเป็นแค่ teaser นะฮะ teaser เฉยๆของ TheVerse นี่ฮะ รอดูฮะรอดูน่าติดตามน่าติดตาม ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยถ้าให้เลยนะเต็ม10ผมให้ถ้าแบบเทียบไประดับเกมไทยนะครับผมให้อยู่ที่7แล้วกันนะหักกับผู้ชายเนี่ยหักไป1คะแนนเต็มๆเลยไม่ชอบส่วน2คะแนนที่ไม่ได้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะบางทีมันเป็นเกมแนว วรรณคดีหรืออะไรพวกนี้อยู่ ผมว่าจริงๆมันก็เป็นสื่อการสอนที่ดีแล้วก็เกมมันดูแบบ เป็นเอกลักษณ์ของไทยพอสมควรเลย น่าสนใจมากครับ แต่ให้7นี่ให้7นี่ถือว่าเยอะมากนะ ให้7นี่สำหรับผมไม่ถือว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวมารอดูเกมเต็มนะครับว่าจะเป็นยังไงนะเอาละครับวันนี้ ผม คิมจากช่อง V33 ก็ขอ จบ Reaction วันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง V33 ด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็น Reaction เกมอะไรหรือว่าใครอยากมีคอมเมนต์ว่าให้อยากให้ผมไปดู Reaction เกมอะไรอีกก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็อยากให้ผมอะไร หรือถ้ามีข้อผิดพลาดอะไร ก็บอกกันได้เลยครับ ว่าอะไรผมจะได้มาปรับปรุงแก้ไขในคลิปหน้านะครับเอาละตอนนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ